สวัสดีครับ ก็กลายเป็นดราม่าสดๆร้อนๆขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เมื่อจบการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง นัดที่ทีมชาติไทยต้องเจอกับศึกหนักกับสหรัฐอเมริกา และหลังจากนั้นก็มีคนแคปภาพ ขณะที่ Micha Hancock ตัวเซตในทีมสหรัฐ ยกนิ้วชี้ไปแตะบริเวณขมับ ซึ่งมีเพื่อนร่วมทีมชาวเอเชียยืนอยู่ เป็นเหตุให้ชาวเน็ตพารถทัวร์แห่คอมเมนต์ต่อว่า Hancock กันยกใหญ่ เนื่องจากมองว่าเป็นการทำท่า Fox Eyes เหยียบคนเอเชีย อย่างไรก็ตามชาวเน็ตอีกส่วนก็มองว่าชาวทัวร์รีบด่วนสรุปกันเกินไป เพราะเป็นภาพที่เป็นดราม่าก็จะถูกตัดมาแค่ช็อตเดียวเท่านั้น และการด่วนสรุปนี้ก็เป็นจริง รถทัวร์ดราม่าก็เบรกแทบจะหัวทิ่มเลยทีเดียว เมื่อ Micha Hancock ออกมาอธิบายใน ไอ จี ส่วนตัวว่า ฉันเข้าใจว่ามีวิดีโอถูกอัปโหลดลงโซเชียลมีเดีย หลังจากที่เราเล่นกับทีมชาติไทย และฉันต้องการพูดถึงเรื่องนี้ ไม่มีทางที่ฉันจะไม่เคารพผู้เข้าแข่งขันคนอื่นอย่างที่หลายคนทราบกันดี วิดีโอดังกล่าวคือฉันกำลังคุยกับเพื่อนร่วมทีม ที่เล่นได้อย่างชาญฉลาดและฉันก็เคลื่อนมือไปที่สมอง คนที่รู้จักฉันจะรู้ว่าฉันจริงจัง เรื่องการให้เกียรติและการศึกษา ฉันสนับสนุนให้กีฬาเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน และหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตแห่เข้าไปให้กำลังใจ Micha Hancock กันยกใหญ่ รวมทั้งเรียกร้องให้ชาวเน็ตดราม่าเข้าไปขอโทษ Micha Hancock